สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ultra Soul Let's Talk กันอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาขอพูดถึงอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เป็นภาคต่อ นะฮะซึ่งตอนทำภาคแรกที่เป็นอนิเมะออกมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากรี๊ดกร๊าดและไฮกันเป็นอย่างมากนะฮะแล้วตอนนี้ก็ได้รับการสานต่อมาแล้วนะฮะก็คือ SSSS dynazenon นั่นเองนะครับก็เป็น Gridman Universe นะฮะหรือคืออยู่ในจักรวาล Gridman นะครับผมเพิ่งเริ่มก่อตั้งจักรวาลนี้ขึ้นมาอย่างจริงจังก็คือในภาค SSSS gridman นั่นแหละ นะฮะก็คือเป็นภาคต่อมานะครับผมจากซีรีส์คลาสสิก gridman นะฮะที่เป็นคนแสดงนะครับตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงเรื่องที่ 3 แล้วนะคือภาค dynazenon นะฮะก็จะภาคนี้จะว่าด้วยเรื่องของหุ่น นะเป็นหุ่นของคือถ้าใครดูซีรีส์คลาสสิกก็จะเข้าใจนะแต่ซีรีส์คลาสสิกมันจะเรียกว่าไดนาดราก้อน นะฮะแต่นี่คือ dynazenon นะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเฉลยหรืออะไรว่ายังไงมันเกี่ยวข้องอะไรกับไดนาดราก้อนเก่าหรือมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิด dynazenon ขึ้นมานะฮะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะดูกันมาถึงตอนปัจจุบันแล้วนะครับผมก็คือตอนที่ 8 นะครับผม ก็ส่วนตัวผมเนี่ยเพิ่งมีโอกาสมาได้ดูตอนที่มันออกมาประมาณ 6 ตอนรวดนะก็ซัดทีเดียวเลย 1-6 ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันสักหน่อยนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะถ้าเทียบกับภาคแรกแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ก็คืออ่ะตอนก่อนที่ผมจะดูผมก็เห็นรีวิวมาคร่าวๆถูกไหมแล้วก็แบบ มันอย่างนี้เหรอนะก็คือคลิปนี้ผมจะพยายามไม่ spoil อะไรมากนะฮะแต่ก็อาจจะมีแหละนะก็ขอขึ้นว่า spoil ไว้ก่อนแล้วกัน นะฮะโอเคนะครับผมก็หลังจากเห็นกระแส แล้วพอมันจะดูเองจริงจัง6ตอนรวด จนล่าสุดถึงตอนที่8แล้วเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่า เข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้จริงๆ นะครับผมถ้าเทียบกับภาคแรกเนี่ยนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่า <laughs> มันดำเนินเรื่องช้ามาก นะฮะแทบจะไม่เข้าเนื้อเรื่องหลักเลยเหมือนจะไปโฟกัสที่ปมที่มันดูจะไม่เกี่ยว นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันยังไม่จบซีรีส์นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะเกี่ยวหรืออะไรยังไง นะครับผมก็คือมันไปโฟกัสที่ปม ของนางเอกกับปมของไอ้พี่ชายที่มันปิดหน้าตานั่นนะฮะอยู่แค่นี้นะครับผมที่เหลือก็มีมาบ้างแหละมาเล่าบ้างแต่เหมือนจะไม่ค่อยโฟกัสตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะ นะครับผม จะถามว่าเนื้อเรื่องมันบอกอะไรเราเยอะไหมมันก็บอกเราเยอะเหมือนกันนะ แต่คนที่จะรู้เรื่องได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ตาม Gridman มาตั้งแต่ภาคสมัยคนแสดงอ่ะนะทั้ง Easter egg ทั้งการเอามาต่อยอดเนี่ย มันเลยจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้ชมใหม่เท่าไหร่ นะฮะแต่ก็ผู้ชมใหม่ถ้าจะดูก็ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรก็ได้ดูแค่ว่ามันเล่าอะไรหรือมันมีอะไรมันดูจะเป็นอะไรได้บ้างแค่นั้นพอก็ได้ นะฮะไปเริ่มที่ภาค SSSS gridman ภาคแรกที่เป็นอนิเมะก็ได้ นะฮะแต่ถ้าจะให้ดีก็นู่นแหละไปดูสมัยซีรีส์คนแสดง Gridman สมัยนู่นเลยก็ได้ นะครับผมจะดีกว่ามากจะฟินกว่ามากนะฮะ นะสิ่งที่จัดเต็มเหมือนภาคแรกมีอย่างเดียวเลยคือฉากบู๊แอคชั่นความอลังการ CG อันนี้คือจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมแต่เนื้อเรื่องดูจะ drop ลงไปหน่อย นะฮะแต่ถามว่าสนุกไหมก็ดูได้เพลินๆ นะครับผม feel ที่ผมดูผมมีความรู้สึกเหมือนดูซีรีส์สมัยก่อนเหมือนกันนะที่มันชอบยืดอะนะฮะคือมันจะมีพวกซีรีส์โทคู่สมัยก่อนที่มันมี50ตอนนะฮะมันจะยืดคือแก่เรื่องมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละแต่มันก็ยืดไปจนจบจนได้ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันแต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นอนิเมะที่ซีรีส์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขา confirm หรือยังว่ามันจบกี่ตอน แต่ถ้าให้เดาก็คงจะเหมือนภาคแรกที่มีอยู่12ตอน หรือ13ตอนประมาณนี้ นะฮะแต่เนื้อเรื่องมันยืดซะจนแบบเฮ้ยมันเกินครึ่งมาตอนที่8แล้วมันก็ยังไม่คืบหน้าอะไรเข้าไปอีกอะนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยืดไปไหมหรือจะไปกองตอนท้ายทีเดียวหรือซีรีส์มันจะไม่ได้มีแค่12ตอน นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันประกาศมาหรือยังก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดมันมีมากกว่า12ตอนก็ยังพอให้อภัยนะมีสัก25ตอนหรือโอ้แต่เป็นไปไม่ได้จะมีสัก50ตอนอันนี้คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะยาวๆไป แต่ก็ไม่รู้สิเอาจริงมันก็ไม่แน่นะเพราะว่าจำได้ภาคแรกอ่ะมันจะฉายช่วง ประมาณเดือนตุลา มันจะประมาณ3เดือนจบใช่ไหมมันจะเป็นเดือนละ4ตอนนะฮะมันฉายตุลามันก็จบธันวานะแต่อันเนี้ยมันดันฉายตั้งแต่เดือนเมษาหรือคือเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะก็ถ้าให้เดาก็คงจะจบประมาณ ปลายเดือนมิถุนายนนะฮะหรือคือเดือนหน้านะฮะนะที่จะบอกก็คือเดาเล่นๆหรือคิดเล่นๆก็คือถ้าเกิดแม่งจบเดือนธันวาล่ะ <laughs> มันจะมีสักกี่ตอนไปนะฮะจบเหมือนภาคแรกไงนะฮะจบเดือนธันวานะแต่คงไม่ใช่หรอกนะคงมีแค่12ตอนแหละแต่เนื้อเรื่องมันดันยืดจนแบบจนน่าสงสัยว่าเฮ้ยมันจะมีสักกี่ตอนหรือมันจะขมวดปมยังไง และจุดที่ว้าวมีไหมมี ตอนที่6ขึ้นมานี่ว้าวแบบโอ้โห รู้เลยว่าต่อจากภาค SSSS Gridman ภาคแรกแน่นอนนะก็คือมีตัวละครจากภาคแรกมาซึ่งโตขึ้น นะโตขึ้นน่าจะ หลายปีอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันห่างจากภาค SSSS Gridman กี่ปี ก็คือแอนตี้กับ ผมเรียกน้องแว่นแล้วกันนะฮะก็โตมาทำงาน นะฮะแล้วก็แอนตี้เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนชื่อเป็นไนท์คุงนะหรือก็คือ gridknight ที่เรารู้จักกัน นะฮะและการมาของ gridknight ในภาคเนี่ยบอกเลย มันมีประกาศออกมาจากกูสมายมั้งบอกว่าทันทีที่ gridknight ออกมาในภาคซีนอน dynazenon เนี่ยยอดขายฟิกมาหมด หมดเลย <laughs> หมดเลย นะฮะ หมดทันทีนะก็ไม่แปลกออกมาเท่ซะขนาดนั้น character ที่ดูเท่ขึ้นเทียบกับภาคอนิเมะภาคแรกคือเท่ขึ้นเยอะมากนะ gridknight หรือแอนตี้คุงที่เปลี่ยนชื่อเป็นไนท์คุงเนี่ยนะครับผมก็ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีตัวละครเซตจากอนิเมะภาคแรกมาอีกไหมก็ถ้าให้เดาๆตัวนี้คงมีแหละนะฮะแต่จะมาเป็นใครเป็น gridman มาหรือเป็นใครมาก็ต้องรอดูแล้วก็ไอ้ที่ ใครนะไอ้หัวแดงมันชื่ออะไรอากุม่าจำไม่ผิด นะมันพูดถึงใครที่ฝาก dynazenon หรือหุ่นพวกนี้มาให้ นะฮะต้องรอดูหลายคนก็เดาว่าจะเป็นชินโจอากาเนะหรือเปล่า นะฮะหรือเป็นใครอันนี้ก็ไม่รู้ ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันยืดและปมมันดันไปโฟกัสตรงอื่น จุดที่เป็นเนื้อเรื่องหลักจริงๆก็คือไอ้พวกที่ควบคุมสัตว์ประหลาด 4-5 คนนั้น นะฮะที่จู่ๆก็โผล่มาแล้วก็รวมถึงไอ้หัวแดงที่อยู่ฝั่งพระเอกเนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้ควบคุมสัตว์ประหลาดพวกนี้มาก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเลยนะฮะรวมถึงไอ้หินสีขาวที่ล่าสุดเหมือนมันแบบ มันจะยังไงมันจะลุกลามอ่ะไอ้หินสีขาวเนี่ยก็ไม่รู้มันคืออะไรซึ่ง อันนี้ผมจะถามคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมว่า ไอ้หินสีขาวเนี่ยมันคือเป็น Easter egg หรือเป็นอะไรสักอย่างที่ในซีรีส์คือตอนเนี้ยผมพยายามโยงกับไอ้ภาคคลาสสิกที่เป็นคนแสดงคือบางอย่างผมก็ลืม นะผมก็เลยจะถามว่าไอ้หินเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ภาคคนแสดงนู้นแล้วหรือเปล่าหรือมันเพิ่งมาใหม่ในภาคนี้ นะฮะ แล้วก็จะสังเกตอย่างหนึ่งคือไอ้พวก แก๊งควบคุมสัตว์ประหลาดหรือรวมถึงตัวหัวแดงในคนนี้ด้วยเนี่ย นะฮะอายุเขาจะมากกว่า 5,000 ปีแล้วถูกปะ นะครับผมมันก็จะบวกกับเพลงเปิดที่มีไอเนี่ยไอมังกรที่เป็นหินน่ะอันนั้นนะผมพอจำได้ว่ามันอิงมาจากซีรีส์คลาสสิกสมัยคนแสดงเหมือนกัน นะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นตอนที่แบบมีมัมมี่หรือใครสักคนฟื้นขึ้นมาแล้วแบบฟื้นขึ้นมาในยุคปัจจุบันน่ะแล้วเห็นว่าตัว นางเอกเนี่ยภาคคนแสดงอ่ะเป็นเหมือนแบบแฟนเขาจากยุคอดีตที่มาเกิดใหม่แล้วมาอยู่ในยุคเนี้ย นะแล้วไอ้คน จากอดีตนั้นก็ฟื้นขึ้นมาแล้วมาตามหาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือถ้าผมจำได้นะถ้าจำผิดก็ขออภัยนะเม้นคุยกันได้ซึ่งตรงนี้ผมแอบลืมๆและสงสัยจริงๆนะครับผมก็ไอ้มังกรนี่เกี่ยวอะไร มันเกี่ยวครับแต่ผมลืมไปแล้วว่ามันฟื้นคืนชีพด้วยวิธีไหนอะไรยังไง นะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะเชื่อมโยงกับไอ้หินสีขาวนี้หรือเปล่าผมถึงได้ถามไงว่าหินสีขาวเนี่ยมันมาจากซีรีส์เก่าหรือเปล่าแล้วก็ถ้าให้เดาอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกที่อายุมากๆหรือพวกควบคุมสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยก็น่าจะเป็นพวกคนจากยุคอดีตที่ฟื้นมาในยุคปัจจุบันแต่ฟื้นมาด้วยวิธีการไหนอะไรยังไงอันนี้ก็ต้องมารอดูซึ่งเนี่ยคือปมหลักที่เขาควรจะเฉลยแต่เขาแทบไม่พูดถึงมันเลยพูดถึงแต่ว่ามีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมามีว่าพวกนี้ควบคุมสัตว์ประหลาดได้นะฮะแต่ว่าก็มีคนหนึ่งทรยศหรือคือนายหัวแดงเนี่ยเคยเป็นอดีตผู้ควบคุมสัตว์ประหลาดแต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วมาคอยกำจัดสัตว์ประหลาดแทนหุ่น dynazenon ที่มาจากไหน เนี่ยแทบจะไม่แบบไม่โฟกัสตรงนี้เลยนะครับผมแต่ล่าสุด ตอนที่8นะฮะก็โอเค spoil หน่อยหนึ่งแล้วกันก็คือจู่ๆเหมือนพระเอกอ่ะเหมือนจะมีพลังนี้ด้วยเหมือนกันคือควบคุมสัตว์ประหลาดได้ แล้วจู่ๆก็มีการนิมิตถึงหินสีขาวที่มัน เหมือนจะลุกลามขึ้นทั้งตัว ใครนะไอ ชื่ออะไรนะจีเซ่ป่ะที่อยู่กับไอคนที่เป็นรุ่นพี่ที่มันปิดตานั่นแหละน้องคนนี้แหละ นะก็เหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งคือเหมือนเก็บหินสีขาวนี้มาได้แล้วก็ในเพลงเปิด ก็เหมือนจะเห็นว่ามีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง นั้นเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันแทบจะไม่แบบไม่มีการพูดถึงหรือไม่อะไรเลย นะครับผมก็อยากจะรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นหรือจริงๆแล้วที่ผมสงสัยอ่ะ ก็คือ เขาเล่ามาหมดแล้วแต่เราไม่รู้เองหรือเราโฟกัสผิดจุดกันเองหรือเราไม่ได้สังเกตกันเองหรือเปล่า เพราะว่าจู่ๆระหว่างที่ Dynazenon SSSS Dynazenon เนี่ยฉายอยู่เนี่ยก็มีเรื่องไงทางเพจ KC Sub เขาแชร์เพจหนึ่งมา ซึ่งเพจเนี่ยเขาเป็นเพจที่เหมือนจะวิเคราะห์การ์ตูนชื่อดังในแต่ละเรื่อง นะฮะและที่สำคัญวิเคราะห์ได้ลึกแบบ ลึกมาก นะครับผมเพจเขาชื่อ <laughs> ผมชอบชื่อเพจนี้มากนะฮะเพจเขาชื่อว่าจิบชากินเค้กให้อาหารตะภาพ โอเค <laughs> ชอบนะฮะเขาวิเคราะห์ภาพที่นำเสนอในอนิเมะได้แบบโอ้โหสุดยอดมากนะถ้าที่ผมดูคือมีเรื่องหลายเรื่องมากแต่วันนี้เราจะโฟกัสที่ SSSS Dynazenon แล้วกัน นะครับผมซึ่งผมก็ได้อ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอผมแนะนำให้ทุกคนไปอ่านนะอาจจะเห็นอะไรมากกว่านี้หรือจุดสังเกตอะไรที่มากกว่านี้ นะครับผมและเพราะเพจนี้นะทำให้ผมได้ค้นพบตัวเองอย่างหนึ่งซึ่งก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมก็ไม่ได้อะไรหรอกคือแค่ขอบคุณเฉยๆทำให้ผมรู้ตัวหรือค้นพบตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่งมารู้ตัวจากการที่ได้อ่านนี่แหละว่าจริตผมสุดท้ายแล้วผมเป็นคนที่ชอบเสพ สื่อด้วยเสียงกับการกระทำ จะเสพภาพเป็นอันดับท้ายๆเลยคือภาพผมไม่ค่อยใส่ใจดูไปว่ามันทำอะไรแค่นั้น แต่อันเนี้ยในเพจเนี่ยเขาวิเคราะห์ภาพที่สื่อออกมาได้แบบโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ นะมันเล่าอะไรได้ลึกหรือแบบโอ้โหเขาเขียนยาวเป็นพืชจะลองไปอ่านดูแล้วคุณจะดูอนิเมะเรื่องนี้ผิดแปลกแตกต่างไปเลยจากที่แบบในเรื่องอาจจะยืด จริงๆอาจจะไม่ได้ยืดเขาอาจจะเล่ามาหมดแล้วแต่เราไม่รู้ อาจจะเล่าแค่ผ่านภาพอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราไม่รู้เองหรือเปล่า ก็ลองไปอ่านดูนะซึ่งน่าสนใจมากนะครับผม และหลังจากที่ได้อ่านเนี่ยก็ค้นพบว่าหลังจากที่ผมดูอนิเมะ dynazenon ตอนหลังๆเนี่ยก็แบบพยายามดูภาพด้วยนะ แต่มันกลายว่าผมฟุ้งอ่ะ ผมฟุ้งแล้วมันจะคิดอะไรเยอะอ่ะคือภาพที่เขายกมาโอเคมันสื่อความหมายได้แต่ผมด้วยความที่คิดมากไงก็เลยคิดว่าไอฉากเล็กๆฉากนี้มันจะสื่ออะไรได้บ้างวะกลายเป็นว่าดูไปแล้ว stop แทบทุกแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยฟุ้งซ่านไปก็เลยแบบ ช่างมันดูในแบบของเราแหละดีแล้วนะอยากจะรู้อะไรก็มาอ่านที่เพจนี้เอานะฮะชื่อเพจจิบชากินเค้กให้อาหารตะภาพน้ำโอเค นะครับผมและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมรู้สึกว่าพอมาอ่านในเพจนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งจริง ก็คือ ในเนื้อเรื่องสังเกตปะเวลาฉากคุยกันอะ ฉากคุยกันแม่งจะไม่มีเพลงไม่มี sound ประกอบอะไรเลยเว้ยไม่เหมือนอนิเมะทั่วไปแต่พอเป็นฉากสู้ฉากบู๊เท่านั้นแหละเพลงขึ้นมาเต็มที่ ผมก็เพิ่งมาสังเกตตอนหลังๆเหมือนกันว่าแม่งก็จริงเว้ย นะฮะพอเป็นฉากคุยกันมันก็เหมือนคนเราใช้ชีวิตปกติไม่มีเพลงไม่มีอะไรมาเหมือนเราเนี่ย นะครับผมแต่พอฉากบู๊ฉากสู้เนี่ยถึงมีเพลง อะไรอย่างนี้แล้วมีการเล่นอย่างนี้ด้วยเล่นเหมือนมุกแบบ แซะ <laughs> ค่ายตัวเองอ่ะ <laughs> ก็คือ อะไรนะเพลงตีกันเหรอเพราะหลังๆอะเสียงแปลงร่างมันจะเป็นเสียงแบบ ยังไงอะเสียงเหมือนเสียงเพลงที่เขาเอามาทำเป็นเสียง sound แปลงร่างถูกป่ะ แล้ว sound แปลงร่างมันชอบตีกับเสียง BG ที่เป็นเพลงอะ <laughs> นะภาคนี้ก็เอามาแซะนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ dynazenon นะครับผมใครที่ดูแล้ววิเคราะห์อะไรได้มากกว่านี้นะฮะซึ่งคลิปนี้เหมือนจะออกแนวแบบผมมาตั้งคำถามซะมากกว่าเนาะ นะครับผมใครมีเคราะห์หรือมโนอะไรได้มากกว่านี้หรือเห็นอะไรมากกว่าที่ผมเห็นหรือรู้อะไรมากกว่านี้นะฮะก็คอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเราแล้วมาตอบผมหน่อยว่าไอหินสีขาวเนี่ยมันเกี่ยวอะไร มันคืออะไรมันมีเฉลยมาตั้งแต่ ภาคสมัยคนแสดงแล้วหรือเปล่า หรือวิธีการฟื้นคืนชีพของไอ้อะไรนะไอ้มังกรเนี่ย นะในที่ต้นฉบับเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันรื้อฟื้นผมทีผมแอบลืมไปแล้วนะจะไปหาดูผมก็จำไม่ได้มันตอนที่เท่าไหร่บ gridman มันก็มีตั้ง39ตอน นะครับผมก็มาตอบผมทีนะฮะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามตั้งต้นจนจบนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ